สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเปรียบเทียบเจ้า 2 ตัวนี้นะฮะ ก็คือ Grandista ทรงโกคู Ultra Instinct นะฮะ ภาษาไทยก็คือโกคูร่างอัตตนิยมนะครับ ก็จะเป็นไอ้หัวขาวๆ ซึ่ง2คนเนี่ยถ้าดูภายนอกมันจะเหมือนกันเลย ด้วยความปกติของงานกล่องหรืองานอะไรเงี้ย ถ้าเราจะซื้อใช่ไหมเราอ่ะจะชอบล็อต Japan มากกว่า ก็คือไอ้ล็อตแมวทอง แต่สำหรับงานเนี้ยมันจะมีความแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าล็อต Japan กับล็อตอื่นอ่ะมันจะมีสีที่ค่อนข้างต่างกันนิดนึง เราก็ไม่ได้หมุนกล่องกันมานานนะฮะเดี๋ยวจะลองหมุนไปดูอันนี้ข้างหน้านะฮะ นี่ด้านข้างครับ ข้างหลัง ด้านข้างครับ แล้วก็ใต้ตูดนะครับ จะเห็นว่าไม่เหมือนกัน ซึ่งโดยปกติแล้วอะล็อต Japan กับล็อตพวกล็อต DT ล็อตฮ่องกงอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าตรงที่ต่างจริงๆคือตรงนี้ก็คือข้างบน อย่างเนี้ยมันจะบอกเลยว่ามาจากล็อตต่างประเทศนะฮะ ก็คือเขียนว่า Overseas Limited Edition ซึ่งผมได้ทำการแกะแล้วก็เก็บไว้ในตู้แล้วนะฮะ ก็เลยไม่ได้จะมา unbox อะไรให้ดูกัน ก็เลยจะเอามาเทียบกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวล็อต Overseas แล้วก็ฝั่งนี้เป็นล็อต Japan นะครับ โดยปกติงานกล่องอ่ะมันต่อให้เป็นล็อตไหนอ่ะของข้างในอ่ะมันจะเหมือนกันต่างกันที่เหมือนเป็น QC ของแต่ละล็อตนะเนาะเจ้าตัวนี้ก็จะมีความแปลกนิดหนึ่งที่แบบว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเก็บล็อต Japan มากกว่า คุณก็จะได้อีกสีหนึ่งไปเลย เพราะว่า อันนี้จะมีแค่ในล็อต Overseas เท่านั้น อย่างตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นสีที่ในวงการเรียกว่าสีอนิเมะนะครับ ก็คือจะไม่ได้ลงสีแบบว่ามีความไล่ระดับเข้มอ่อนอะไรมากมาย ส่วนตัวเนี้ยจะเรียกว่าสีปากค่อนข้างที่จะไล่สีอ่อนเข้มอะไรเงี้ย ซึ่งโดยปกติผมจะเป็นคนที่เก็บสีบัตรนะครับ แต่คือผมอ่ะอย่างที่บอกว่าผมเหมา กล่อง Grandista มาเป็นล็อต Japan ไง แล้วก็มารู้ทีหลังว่าไองานเนี้ยมันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีอีกสีหนึ่ง ผมก็เลยตามหาแล้วก็ได้มาในราคาที่ค่อนข้างเหมือนแบบว่าเหมือนราคาร้อนอ่ะหมายถึงผมนะ <laughs> ร้อน คือราคามันไม่ได้แพงกว่ากันมากครับ2ตัวนี้แต่ว่าผมอะตัวนี้แพงกว่าเกือบ2เท่า ตอนนั้นคือเหมือนแบบมันเป็นกระแสด้วย คือตัวโมเดลอ่ะเหมือนกันเป๊ะก็คือจะเป็นเสื้อผ้าขาดที่แบบว่าเหมือนตอนที่สู้กับจีเลนใช่ไหมแต่ว่าเหมือนเป็นครั้งแรกที่สามารถกลายเป็นร่างอัตนิยมได้อย่างนี้ ถ้าดูตรงผมอาจจะเห็นชัดเลยว่าไอตัวล็อต Overseas อ่ะสีมันจะแบบว่าเข้มกว่าเห็นได้ชัด แล้วก็ตรงร่องผมอ่ะมันจะมี ความเข้มความอ่อนนะครับ ตัว Japan จะไม่ได้มีอะไรก็คือเป็นสีเทาแบบสีเบจพื้นๆไปเลย ตรงกล้ามเนื้อก็เหมือนกันก็คือแบบว่าคือร่องกล้ามเนื้อทำมาเหมือนกันเป๊ะแต่ว่าสีในร่องกล้ามเนื้อฝั่ง Overseas จะมีความเข้มอ่อน ฝั่ง Japan ก็ไม่มี ตรงเสื้อตรงกางเกงก็เหมือนกันเหมือนเดิมมีไล่สีกับไม่ไล่สี ส่วนตรงฐานน้ำแข็งรองเท้าเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ต่างกันนะฮะ ผมมองว่ามันเป็นปกติของวงการงานกล่องครับที่ตัวเหมือนกันแต่คนละสีเหมือนแบบว่าเป็นทางเลือกแล้วก็บางคนก็แบบผมไงแม่งก็ซื้อหมดอยู่ดี ตรงเนี้ยไม่ได้แปลก คนที่แปลกคือเรานะครับไองาน Grandista สำหรับตัว Goku UI อ่ะผมว่าแม่ง คือนอกจากที่แบบเป็น2ตัวนี้นะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งเว้ยเป็นตัวที่แบบว่าทำสีมันเป็นเขาเรียกว่าสีโทนอ่ะก็คือตัวสีดำๆแต่อันเนี้ยก็คือทำมาแยกกล่องแยกไปเลยว่าเป็นแบบว่าอีกงานหนึ่งคนที่ไม่ได้เก็บสีแบบนั้นอ่ะบางคนก็เลือกที่จะไม่เก็บเลยเพราะว่ามันแปลกแต่ว่าสุดท้ายผมก็ซื้อมาอยู่ดีนะครับอ่ะนี่อันนี้ก็สีโทนนะฮะจะเห็นเลยว่าถ้าเทียบกันแล้วก็คือโมเดลเหมือนกันเป๊ะต่างกันที่สีครับแล้วก็ไม่ต้องหวังว่ามันจะไล่สีอะไรเลยมันเป็นสีดำทั้งตัวยกเว้นตรงตาที่จะแบบว่าเรืองแสงออกสีเทาๆนิดๆในตอนที่เห็นในรูปหรืออะไรเงี้ยรู้สึกมันเฉยๆนะแต่พอมาดูตัวจริงอ่ะมันก็สวยแปลกๆดีงาน Goku UI ตอนนี้ก็ทำมาถ้านับว่า2ตัวเนี้ยคืองานเดียวกันก็คือตอนนี้ Goku UI จะมี3แบบนะครับก็คือแบบ ที่เป็นตัวผมเทาแล้วก็ตัวสีดำอีกตัวนึงก็จะเป็นงานกล่องสีดำเป็น Grandista เนโรนะฮะก็คือเป็นตัวที่เหมือนเป็นร่างที่ยังไม่สมบูรณ์ที่แบบว่าเป็นหัวสีดำอยู่อะแต่ตัวนั้นราคาจริงๆอะจะแพงกว่าเจ้าพวกนี้หมดแต่หลังๆก็ Official ก็เซลล์นะครับตัวที่เป็น Goku UI ร่างไม่สมบูรณ์อะ แล้วผมมารู้สึกว่าตัวไม่สมบูรณ์อะมันสวยกว่าเนี่ยผมให้ดู เอาไว้ ด้านหน้าสุดแล้วกันเนาะคือถ้างานกล้ามเนื้อหรืองานกางเกงอ่ะมันคือสีที่กับฝั่งตัว หัวเทาเลยแต่ว่ามันจะมีเสื้อมีผมที่ผมรู้สึกว่ามันทำสีแบบสวยกว่ามุมผมนะผมมาชอบตัวที่เป็นตัวร่างไม่สมบูรณ์มากกว่าก็ เอามาให้ดูกันเนาะไอตัวฝั่งเนี้ยที่มันดูแบบทรงแปลกๆที่จริงมันตั้งเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ของงานกล่อง PVC แล้วนะครับว่าพอเวลาผ่านไปก็จะมีเอ็นหน้าเอ็นหลังอะไรเงี้ยซึ่งเอ็นหลังอ่ะอันนี้โชคดีหน่อยเพราะว่ามันมีฐานน้ำแข็งรองรับอยู่ถ้าเอ็นไปข้างหน้าบางทีคนอ่ะต้องเอาหาอะไรมาค้ำขาไว้เพื่อไม่ให้มันล้มโอเคก็ประมาณนี้4ตัวต่อไปก็จะมารีวิวอะไรกันก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe รอติดตามกันด้วยนะครับ